อ้าว เร่เข้ามาพี่น้องทั้งหลาย ฟังกำนันทางนี้หน่อย วันนี้มีเรื่องสำคัญจะมาชี้แจงให้พวกเราฟังกันแบบหมดเปลือก เกี่ยวกับเรื่องกฎหมายที่พวกเรามักจะเข้าใจผิดกันบ่อยๆ โดยเฉพาะเรื่องที่ดินเรื่องบ้านเนี่ย ฟังไว้จะได้ไม่โดนใครเขาหลอกเอา เรื่องที่หนึ่ง ใครว่าสร้างบ้านในที่ดินคนอื่นแล้วบ้านจะเป็นของเราเสมอไป ฟังนะ ฎีกา หนึ่งสี่ศูนย์เก้าทับสองห้าหกห้า เขาบอกชัดเลยว่า ถ้าใครไปสะเอะปลูกบ้านในที่ดินที่ตัวเองไม่มีสิทธิครอบครองโดยชอบ บ้านหลังนั้นจะกลายเป็นส่วนควบของที่ดินทันที แล้วก็ตกเป็นของรัฐไปเลย ตามมาตรา หนึ่งสี่สี่ และ หนึ่งสี่หก พ่อเจ้าประคุณเจ้าเจ้าของเดิมจะยกบ้านให้ใครในพินัยกรรมก็ไม่ได้นะจ๊ะ เพราะมันไม่ใช่ของแกแล้ว แต่ถ้าคนรับพินัยกรรมดันเข้าไปทำมาหากินในที่นั้นต่อเพื่อตัวเองจริงๆ กฎหมายเขาก็ให้สิทธิครอบครอง และมีอำนาจฟ้องขับไล่พวกที่มาอาศัยสิทธิเดิมได้ด้วยนะเออ แต่ถ้าเจ้าของที่ดินเขาอนุญาตให้ปลูกล่ะ ฎีกา สี่สี่เจ็ดหนึ่งทับสองห้าหกห้า บอกว่า ถ้าเจ้าของที่ดินพยักหน้าให้ บ้านหลังนั้นก็ไม่เป็นส่วนควบนะจ๊ะ และเป็นกรรมสิทธิ์ของคนปลูกเอง แต่มันเป็นแค่บุคคลสิทธิ์ระหว่างกันเท่านั้นนะ ถ้าวันดีคืนดีเจ้าของที่เขาอยากจะไล่เนี่ย เขาต้องบอกล่วงหน้าตามเวลาอันสมควรตามมาตรา หนึ่งสามหนึ่งสาม ด้วย จะมาบอกแค่ สิบห้า วันแล้วไล่เหมือนหมูเหมือนหมาน่ะไม่ได้ กฎหมายบอกว่ามันน้อยไป ไม่มีอำนาจฟ้องขับไล่นะจ๊ะ เรื่องที่สอง รุกล้ำแบบงงๆหรือจงใจกันแน่ มาดูเรื่องลิฟต์นี่ ฎีกา หนึ่งสี่ห้าศูนย์ทับสองห้าหกหก เขาว่า ถ้าเราปรับปรุงลิฟต์แล้วมันรุกล้ำไปที่ข้างบ้านโดยสุจริต กฎหมายท่านให้ใช้เรื่องสร้างโรงเรือนรุกล้ำตามมาตรา หนึ่งสามหนึ่งสอง วรรคหนึ่งมาใช้เทียบเคียง เจ้าของที่ข้างบ้านจะมาสั่งรื้อไม่ได้นะจ๊ะ แต่เขามีสิทธิ์เรียกค่าใช้ที่ดิน และให้เราจดทะเบียนภาระจำยอมให้เขาแทน แต่ถ้าเป็นพวกหัวหมอ สร้างกำแพงกั้นแนวเขตขึ้นมาใหม่แล้วรุกล้ำ ต่อให้บอกว่าสุจริตยังไง กฎหมายก็สั่งรื้อลูกเดียว เพราะมันไม่ใช่สิ่งปลูกสร้างเดิมจ้า เรื่องที่สาม การได้มาซึ่งที่ดินแบบไม่ต้องจดทะเบียน แต่ก็ต้องระวัง ฎีกา สองสองห้าเจ็ดทับสองห้าหกหก บอกว่า ถ้าเจ้าของรวมเขาตกลงแบ่งที่ดินกัน มันไม่ใช่การให้โดยเสน่หา แต่มันคือการได้มาโดยนิติกรรมตามมาตรา หนึ่งสองเก้าเก้า วรรคหนึ่ง ถึงจะยังไม่ได้ไปจดทะเบียนโอน แต่คนที่มีชื่อจะได้ที่ดินเขาก็อยู่ในฐานะ บุคคลผู้อยู่ในฐานะอันจะให้จดทะเบียนสิทธิของตนได้ก่อน ตามมาตรา หนึ่ง สามร้อย เจ้าหนี้ตามคำพิพากษาของเจ้าของเก่าจะมายึดที่ตรงนี้ไม่ได้นะ เพราะเขาไม่ใช่บุคคลภายนอกผู้สุจริตและเสียค่าตอบแทน ส่วนเรื่องภาระจำยอม ฎีกา ห้าสี่สี่หนึ่งทับสองห้าหนึ่งแปด บอกว่า ถ้าตกลงกันไว้แล้ว ถึงจะยังไม่จดทะเบียนก็ยังบังคับกันได้ในฐานะบุคคลสิทธิ์ สิทธินี้มันจะติดหนึบไปกับที่ดินเลย ใครซื้อที่ดินแปลงนี้ไปก็ได้สิทธินี้ไปด้วย และบังคับให้เจ้าของที่ดินจดทะเบียนได้ ถ้ามีการแสดงเจตนาจะเอาประโยชน์แล้ว อ้าว วันนี้พอแค่นี้ก่อน ใครมีข้อสงสัยอะไรก็ค่อยมาถามกำนันที่บ้านนะ แต่อย่าไปทำอะไรสุ่มเสี่ยงแบบในฎีกาที่เล่ามาล่ะ เดี๋ยวจะหาว่ากำนันไม่เตือน ส่วนเรื่องการครอบครองปรปักษ์ของทายาทคนสาบสูญเนี่ย ฎีกา สี่หกห้าสามทับสองห้าหกหก บอกว่า มรดกมันตกทอดทันทีที่ครบกำหนดตามมาตรา หนึ่งหกศูนย์สอง ทายาทที่ครอบครองต่อคือครอบครองของตัวเองนะ ไม่ใช่ปรปักษ์ของคนอื่นนะจ๊ะ จำไว้ จบ แยกย้าย ใครฟังไม่ทันกดหยุดหรือกลับไปฟังใหม่นะ